โอเคครับ วันนี้มามาพบกับเกม Natural Disaster ครับ เกมเมื่อวานเราเล่นเกมนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว ฤดูอ่ะก็อย่างที่บอกไปครับ เมื่อวานเราเจอพวก ลาวาแล้วก็พวก ลมทะเลทรายฝนพายุ เออ เราเจอสองอย่าง วันนี้เราเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราจะมาเจออะไรกันบ้าง เราจะเจอกับ เอ่ออะไรที่มันเป็นแบบ อุทกภัย หรือเปล่านะฮะ แล้วก็มาเรามาลองดูกัน อุ๊ย คนนี้เป็นอวตารแมวโห อวตารแมว เฮ้ย ข้างในเป็นผู้หญิงเหรอ อ๋อ ข้างในเป็นหัวคน เฮ้ย เขาเป็น เฮ้ย เขาใช้อะไรทำไมขยับอย่างนั้นได้อะ เออ ไม่เป็นไรทุกคนมา คนตอนนี้ผมชื่อในเกมผมคือเอ็ดเวิร์ดนะครับ จำเอาไว้กันให้ดี โอเคครับ อุ๊ย เป็นพายุฝน เป็นพายุฝนทุกคนมันจะถล่มบ้าน มัน Disaster wearing ต้องระวังไว้ให้ดี เราต้องรอข้างในนี่แหละทุกคน อย่าออกไป ไม่งั้นตายแน่ กระโดดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้อะ เฮ้ย มันกระโดดขึ้นไปไม่รู้เปล่า ไม่ได้ กระโดดขึ้นไปไม่ได้ เฮ้ย ข้างในมีอะไร อ๋อ โดนถล่ม อุ้ย เข้าใกล้ไม่ได้ด้วย เข้าใกล้แล้วเลือดลดนะ แทรกเข้าไป แทรกเข้าไป แทรก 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 อุ้ย เข้าได้ เข้าได้ โอ้ย เพื่อนแทรกเข้าไปได้ด้วย อุ้ย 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 โห เลือดเหลือ เลือดไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ โอเคครับ ตอนนี้ต้องรอพายุหมดไปนะครับ ถึงจะรอด ก็ต้องรอพายุ อะไรอ่ะ เอ็น พี ซี เหรอ น่าจะ เอ็น พี ซี นะ ออกไปดูดีกว่า เผื่อจะได้เบส อ๋อ คนนี่แหละ <coughs> อ๋อแล้วตกใจเลย นึกว่า เอ็น พี ซี โอเคครับ ตอนนี้มันยังไม่หมดไป อุ้ย โอ้โห เลือดน้อยสุดแล้วมั้งเนี่ยผม โอเคนะ ตอนนี้เราก็จะมา วันวันนี้เราเจอฝนไปแล้วนะครับ เราไม่แน่ใจว่าเมื่อวานเจอไปแล้วหรือยัง อ๋อ คนเมื่อกี้ที่ถือแอปเปิลคือคนข้างล่างตรงนี้ มาทุกคนตอนนี้เราอยู่ในด่านบ้านนะครับ แต่เป็นคนละบ้านนะครับ อันนี้บ้านเศรษฐี โอเค ตอนนี้มีไฟอยู่ตรงนี้โดนได้ไหม โดนเลือดไม่ลดใช่ปะโดนเลือดลดไหม เลือดไม่ลด โอ้โห ทุกคนรู้เลือดผมตอนนี้ เกิน เกินครึ่งมาแล้ว เกินครึ่งของครึ่งมาแล้วครับ มัน มันขึ้นชั้นสองได้ไหม มันน่าจะขึ้นได้มั้ง แล้วมีชั้นสองไว้ทำไมอ่ะ เฮ้ย ขึ้นได้ โอ้ย ขึ้นได้อยู่ ไม่มีทีวีให้ดูด้วย เปิดไม่ได้นะทีวี เฮ้ย ทุกคนผมว่า ทุกคนว่าไปยืนตรงนั้นได้ไหม ผมจะหาทางไปยืนดู อย่าบอกนะ โอ้ มีกระจกบังอยู่ มันต้องมีทางสิ ที่จะไปตรงนู้นอ่ะ เมื่อกี้เห็นเพื่อนยืนกันอยู่ ทุก เออ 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 ลาวาเหรอ อุ้ย ลาวาเมื่อวานเจอไปแล้วทุกคน อ๋อ เพื่อนเขาออกมาตรงนี้นี่เอง เฮ้ย อันนี้เป็น เอ็น พี ซี นะ เฮ้ย เอ็น พี ซี หรือคน เอ็น พี ซี หรือคนอะ อ๋อ คน โอ้ นึกว่า เอ็น พี ซี ผมนึกว่าเขาเป็น เอ็น พี ซี ซะอีก โอเค เขาบอกไม่นะครับ ไม่เป็นไร อุ้ย มีภูเขาตรงนู้นด้วย เราจะไปกันไหมเนี่ย เฮ้ย มีเพื่อนไปด้วย ไป ไปดีกว่า ไปลอง ลองไปภูเขาดีกว่า อ้าว อ้าว อะไรอ่ะ ตายเฉย โอ้ ไม่เป็นไรหรอก โอ้โห วันนี้เจอด่านซ้ำนะครับ แต่ยกเว้นฝน เจอกันใหม่ คลิปหน้าทุกคน นะครับ